พี่น้องเอ้ย เปิดภาพออกมามื้อนี้โลดบ่จักครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่จักทั้งลมทั้งหยังเนาะ อู้อู้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนสายๆ เนาะ บ่แม่นเช้าเลยพี่น้องเอ้ย แต่บรรยากาศดีมื้อนี้ มืดฝน ลมห้วยห้วยเนาะ อันเฮาก็ได้พากันมาทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเตอร์ เอื้อยซิมมี่ เอื้อยครีม อ้ายต้าเพิ่นมื้อนี้พากันบ่ได้ไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียนเนาะ เป็นวันพักเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นวันที่ 8 บ่หรือวันอิหยังของเพิ่น วันแม่ญิงบ่หรือเป็นหยังเนาะ เป็นวันพักโฮงฮ่ำโฮงเฮียน โดยเนาะ ก่อนอื่นกะแม่น้องเตอร์กะขอทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและกะต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเตอร์คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากมื้อวานนี้แม่น้องเตอร์ถ่ายคลิปไปตอนแลงเนาะ ตอนเย็นนะกะทางแม่เพิ่นสิพาไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย พาไปกินข้าวอยู่พุ้นแหละ แคมของพุ้นแหละเนาะ ตื่นเช้ามากะสิพากันมาหาหน่อไม้บาดนี้พี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นเลี้ยงข้าวแล้วเฮาก็สิมาหาหน่อไม้เมือแกงก่อน มื้อนี้จักสิได้หรือบ่แหละ อ้ายต้าก็มานำ ลมซับ มาสวยเลย คนหาบ่ได้จัก โดย ห่าน หากะมากะ สบายดีป้าลุงไงลูก สบายดีนะ บ่สบายดีเด้อกะยา นี่ซื้อขนม
สบายดี
โดย อ้ายเตอร์บ่ใส่เสื้อแขนยาว
แม่น่ะ ทางกะมาได้ ได้เป็นไม้
สิมีอยู่บ่ แห้งแท้ติ ลมห้วยๆ อยู่ หั่น ไอแท้นะ พี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาหน่อไม้มาแกงก่อน จักสิได้พอแกงหรือบ่แหละ แม่ต้าไห้ยังเมื่อช้ำจักนั่นน่ะ หากะมา เอ้ยเตี้ย เอ้ยซิมี่พากันแล่นปบงูบ่น่ะ เห็นงูบาดนี้ โดย มา มา สามาหา เห็นบ่ไอ้ต้า เห็นบ่กี้นี่ ถ้าเบิ่งเด้อ เห็นงูเตี้ยเตอะ ตื่นงู ใช่ นี่คือแห้งแท้ นี่สิมีอยู่บ่เนาะ เบิ่ง ส่องเบิ่งก่อน ฝนบ่ได้ตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกเทื่อเดียวก็แต่กี้พุ้น เออ แห้งแล้งแท้ มาเห็นมันบดก็เลยปวดอยากพากันมาหาพี่น้องเอ้ย เห็นบรรยากาศดีเนาะ
แม่
มันบ่ฮ้อนแดดฮ้อนหยังก็เลยอยากมา หาเบิ่งหน่อไม้ใช้เสียมได้ดอก ใช้ได้บ่โอเค
สบายดี
โดยเป็นยังมื้อนี้คือบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้
วันแม่
วันแม่บ่ ก็ว่าวันพักวันแม่บ่ ยันว่าสิเว้าอยู่หางยันบ่ถึกไอ้น่ะกระโดดมันน่ะหน่อไม้ มีซับนี่
เดือน 8
เดือน 8บ่ เป็นยังบ่ได้ไปเดือน 8 ได้วันที่ 8 สิดอก เอ้ย ชิมิเนี่ยเว้าไปที่
อันนี้เดือน 3
เดือน 3 บ่ อ่ะถือ มาซับหน่อไม้
เดือน 8 เดือน 3 เดือน 4 เดือน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ได้เด้อบ่เด้
ตามใหม่นะ
อึ๊บ เด้อเด้อเด้อข้างหลังเด้อ
แม่
โดย
แม่จะว่าชอบแต่พูดใส่หนู
หาหน่อไม้ได้ออกก่อนได้อ
เมือก่อนจะไปซื้อ
โอ้ย โอ้ย น้ำหลายแท้นี่
แม่
อันนี้
แม่
ทางผู้ใหญ่นี่ โตดมันน่ะ ไปเด้อ ระวังนะ โอ้ ไปหาห้วยพุ้นแหละ เฮามาหา
อ๋อ ตาลม
โอ้ย
เฮ็ดใหม่นะ
ไปเด้อนะเด้อ
แซ่บ
น่ะ มันซับบ่ได้มัน มาใกล้ไม้นะ
น้ำหลายครับ
ได้อย่างมันเก็บเอาเลย เก็บไปเด้อ อย่ามาใกล้เด้อ โอ๊ย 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 โอ้ย น้ำ ยังไปได้เออ คลิป เดือดออกแล้ว
ชึบ จะไม่ จะไม่ ไปไหม ไม่นานไหม
คิดแม่
แม่ไปต่อยยังไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อน แห้งเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ บ่ ยังบ่
เดี๋ยว
อะไร ก็ค้นหาแน่เนาะ โอ้ย คนชับเอาน่ะ เช้าเลยดอก เช้าเลยเนาะ ตอนนี้ก็ 9 โมงแล้ว
หาแต่เช้า สิได้อยู่บ่
ฮะ ครับ
แม่ฝนตกไหม
ฝนตกบ่
ตก
เอ้าฝนหยาบบาดพี่น้อง
แม่นซะบ่
มันอยากแซวอยู่
พอจะบรรยากาศครึมๆเนาะฝนสิตก
น้ำไง
ฝนตกกับพักกันเมื่อนะบ่บ่ได้แค่นั้นนั่น บ่ได้แข่งฝนนี่ยังเป็นไข่ โอ้ยบ่ได้แค่โอ้ยคิดไว้น้ำก็มือสิ
มันน้อย
ตายจะดีไหม
หาคนทั้งคน
เนาะเออพี่น้องเฮาก็สิลงไปหาเพิ่นแหละห้วยพุ่นแหละเนาะ
ตา
ไปจังไปหาห้วยพุ่นมีสองกอนี่ไปก่อน รับภาพมาทางนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้
เห็นหน่อไม้ดูว่าไงเลยคือเพิ่น
นะ หน่อไม้ไงครับเห็นบ่นะ
เห็นบ่
บ่เห็นนะมันก็
นี่แหละระวังเด้อสิทับหน่อไม้
ตายังออกมาเดี๋ยวเสียมันถึง นี่นะ
กูตาหังแดงตา
หังแดงตะ
มาเที่ยวบ้านเนาะบ้าน
ได้เห็นแล้วน่ะ
บ่พอแกงเนี่ยสองอันแต่หน่อไม้โอ้ย ไม่ง่าย เอาไปตะ
แม่หน่อไม้ไงชุ เย็ดไม่เย็ดไม่มันแทงตามูเลย
มือขาวอยู่
แม่ หน่อไม้ไง
ฝนตกเพิ่งสิออกแน่เนาะ
มีสองอันเลย
ทางมดแดงนะ
เฮ้ย
มดแดงอีก
มีใครบ้างเสีย
เข้าในพุ่นแหละ
เอามาแย่ตาตาอยู่ตา ถ้าพี่เจ้าไอ้คนยืมได้ไหมนะพี่แย่ไข่มดแดงก็
เออมันตกสู่หัวแม่เลย ขาว
อย่าไปแย่นะลูกมดแดงคุใส่หัวแม่นะ
แม่น้องเครื่องนั่นอยู่สิ
ลูกก็สิแย่มดแดงแม่ทับหน่อไม้ ไปแย่แล้วมดแดงคุใส่หัวแม่มัน โอ้ได้
ใช่ไหม
สาบมันเลยหมองเดียว
เบิดแล้วบ่
ตาไม่ได้ แม่ มดแดง
เอาแล้ว
ว้าว ให้ใจจ้าขึ้น ให้ใจจ้า
แย่มาเลย จับมันก่อน มามาลูกก็หายอยู่เอ้าจับมันทอดปลาเหอะ
เห็น
มาดูปะ ไหน
ตั้งไว้
ได้หน่อยนึง ไปหาใหม่มาไป คนใหญ่บัดไปเบิดอ่ะให้น้องหิวกับทางว่านะ <laughs> ไปบ้านไหมลูก หิวกับทางเจ้านะ โอ้ยเติร์นไปเบิดเลย
มาเด้อจ้า
โอ้ยเนาะไปนักไปเดี๋ยวไปโอ้ย เอาแม่จิวมาหาก่อนนี่ฮะกับเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยแม่ตาอยากเมื่อเลยไม่ได้หาไก่เนาะหาใกล้ๆนี่ นี่ใกล้ๆนึง ยางมานี่ก่อนนี่กะ หากันรอเมื่อ เลย อ่ะ หิวเอา โอเค เอาน้องเลยนะ ผักเรางามแท้นี่ สวนผักเราน่ะ มาชมกัน โอ้ ผักหอมเรางามแท้เฮ้ยนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ผักคนปลูกแค่ห้วยงามแท้เนาะ เขียวทุ่มอยู่ผักหอมแล้วก็ เลย อุ้มมาพี่ มาพี่ได้ไหม อุ้ม หาอีกสองกอเนาะ หาไม่กัน สองกอ ยืนหาได้ดอก แม่ชอบมึงนี่สิ ใช่ อีทอนบดเนาะ เมื่อคืนนะ เฮ้ย ยันตก เฮ้ย แม่บอยเตอะ อันขี้ดังอ่ะ อึบ แก้เสียแก้แพ้เลย เอ้ย เตียก อ่ะ แบกอันลูกเสียมนะ ไม่ใช่เอาอ่ะน้อง อยากมาน้ำ มาผัดอยากเมือนะบัด พุ่น บดคึมๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย
แม่ป้าไปพูดถึงเนี่ย
สอง
ไป
แห้งเนาะ กอมอยากแห้ง ฝนตกเทื่อเดียว กี่พอ ไม่จ้ะ ชมกันเด้อ บูดูอยู่ได้หน่อยจ้ะ ได้ใบเตยน้ำมัน
ได้พอแล้วพอดี
พอดี ดีแกงติ รอเมือได้บัดนี้ ตายอยากเมือได้ อยากเมือก็แต่มาพี่น้องเอ้ย โอ้ย หาท่านได้ ฉันก็อยากเมือ เราไปไกลเจ้าว่าได้อยู่จังเนาะ มันมีอยู่จัง หน่อไม้ก็พอได้อยู่ ชอบก่อน ชอบมาอีกก่อน แห้งแค่เนาะ โอ้ ได้ หาเคี่ยวเบิ่งได้ไหม ไอ้เตอน้ำเหงามัน เพื่อนมี แห้งแล้งยามแล้งจ้ะพี่น้องเอ้ย งัวกับบ่มีฮอดหญ้าสิกิน ไปซั้นเนาะ เมือบัดนี้ มาเบิ่งหน่อไม้นำเอื้อยคิมก่อน เบิ่งเอื้อยคิม ได้บ่ เบิ่งหา ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ เออ ลองก่อนลูกอะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหน่อไม้ก่อนบัดนี้ ที่เถอะ โอ้น่ะ เนี่ยบักใหญ่ ไอ้ตาเอ้ย ถ้าไอ้ตาอยากให้อยากมาก่อนนี่เนาะ พุ่นน่ะ ได้หลายเติบ พุ่นหน่อไม้ไผ่กะยอดบักใหญ่นึง จนเหี่ยวพี่น้องเอ้ย จนดำ เนาะ พอแกงแล้วนี่กะไป เมือ ได้บักหลาย ตาเข้าไปตามให้ก่อนนี่ หารอบไปอีกไกลอีก ได้จักหน่อยเนาะ
เพิ่นให้
ให้อยากเมือพี่น้องเอ้ย ไปซะ เมือปอกหน่อไม้แกงเฮาก็ได้ ไปเนาะ ทางเมือพุ่นน่ะก่อน เฮาหากิน ลมห่วยๆ อยู่เย็นจ้อยๆ มื้อนี้เนาะ อากาศดี ง่ายอยู่ จักแม่เพิ่นสิเข้ามาหรือบ่ได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เข้ามาก็มีแนวกิน แกงหน่อไม้นี่แหละสู่กินเนาะไอ้ตา แม่ตู้จักสิมาหรือบ่ ย่านเพิ่นพักผ่อนอยู่พุ่นบ่จักเมื่อย งัวได้ดอกเอ้ย มาชนได้ ไปเบิ่งน้ำส้างไป นี่เป็นน้ำส้างกะแต่เก่าแต่แก่พุ่นพี่น้องเอ้ย น้ำส้างแต่พ่อแต่แม่เฮาแต่คราวตะกี้เนาะ เพิ่นมาตักกิน เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีคนมาตักกินแล้ว เพราะว่าบ่ได้สระมัน ไผก็ซื้อกิน บางคนกะมาตักเฮ็ดน้ำต้มน้ำแกงอยู่พี่น้องเอ้ย ตักให้งัวให้ควายเนาะ แต่ก่อนกะเบิดบ้านเบิดเมืองเฮา เบิดบ้านโคกใหญ่เฮานี่แหละ พากันมาตักเอาอยู่นี่ พากันเมือกินพี่น้องเอ้ย น้ำส้างน้ำบาดาลเพิ่นขุดเนาะ เบิดบ้านเบิดเมืองพากันโฮมกันมาขุด แต่ก่อนก็มีฮ่มต้นกะทันอยู่นี่ เบิ่ง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง จับน้องไว้นะ เด้อ จับเด้อ เด้อ เบิ่ง ใส่ซองเบิ่ง ฮะ ป้าลุงมาเบิ่งน้ำ ใส่ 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 เบิ่งพี่น้องเอ้ย เด้อ น้ำก็ยังใสอยู่เด้เนาะ เลิกเลิกอันนี้ จักสิว่าจักเมตรพี่น้องเอ้ย เลิกลงไปพุ่นก็มีน้ำบาดาล มีบาดาลอยู่ทางลุ่มพุ่นเนาะ
แม่ปลาดา
เพิ่นเอาหล่อไม้ เอาไม้ใส่เฮ็ดขึ้นมาพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ
น้ำบาดาล
อันนี้ก็สิเอามา แต่ก่อนเฮาก็พากันมาตักกินเนาะ ตักกินตักใช้ ไอ้เตอร์จับได้ลูก ย่านได๋ พุ่นน่ะ เลิกเลยนี่ ตรงนี้ลอยบ่เป็นได๋ บัดนี้ก็บ่ค่อยมีคนมาตักกินแล้วเนาะ เอาคุเอาทางตักขนาดมันคอไม่เตอร์น่ะ คอก็ตักขึ้นมา ส่วนมากก็สิมีแต่นาใกล้หรือว่าทางบ้านเฮานี่ก็เพิ่นมาตักเฮ็ดน้ำต้มน้ำแกงเนาะ ส่วนมากก็มีแต่ซื้อกินเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนก็เบิดบ้านเบิดเมืองก็อ๋อโต เวลามันบกนี่ก็มาเฝ้าเอาได้พี่น้องเอ้ย เฝ้าเอาน้ำมันสิออกบ่อเนาะ โต่งเอา คราวตะกี้ เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วตักน้ำนี่ มา โอ้ ย่านเด้เนาะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ไป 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 เมือ ไป พากันเมือ ย่าน ย่านไอ้ตา ไป ย่านน้ำช้างนี่น่ะ เพิ่นตักให้งัวเพิ่น กะซ้ำเพิ่นกะ ไอ้เตอร์ เอาแม่ลูก แบกเอา เลิกได้ลูกเอ้ย เลิก จักสิว่าจักเม็ดใดเติบได้นี่ ได้จะอุ้ม ได้จะอุ้ม ไปลูก ไปย่างมาเบิ่ง เฮาข้างนั้นเฮายังบ่ได้หาได้ก่อนหน่อไม้อันเฮาหากินนี่ หาผ่านมาเมื่อเช้านี่ โอ้ย ลูกก็จนเมื่อยเลยนี่ บ่ เมื่อยไว้ตะ เมื่อยแล้ว สิมาแกงหน่อไม้เลย อ่ะ ขี้ดังอ่ะ อุ๊บ ข้างน้ำมันนั่นเฮายังบ่ได้หา จะว่ามีอยู่จักข้าง ไปซะพี่น้องเอ้ย แม่นเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ พากันมาหาหน่อไม้หน่อมัน มื้อนี้กะหากะบ่ได้ไปไกลพี่น้องเอ้ย หาแถวใกล้ๆนี่กะกลับเมือ เพราะว่าไอ้ต้าเพิ่นให้อยากเมือเด้เนาะ โอ้ย มาก่อเก่าคือเก่านี่ ใส่ โอ้ย ถ้าเมือกันบ่ฮ้อนเด้ ว่าต้าให้อยากเมือแล้ว เฮากะสิจบคลิปไว้ก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มาหาหน่อไม้มาแกงพี่น้องเอ้ย ไป นี่ก็ใกล้สิฮอดมื้อขึ้นเฮือนขึ้นซานแล้วเนาะ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ยับเข้ามาแหละ มื้ออื่นก็เป็นวันพระใหญ่ ลงใส่บาตรใส่พกกะ ตื่นมื้อเช้ามาก็แม่นแล้วเนาะ โอ้ย ให้กำลังใจแม่น้องเตอร์แหน่เด้อ เบิดสุผู้สุคนเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่คอยให้กำลังใจ ขอบบุญขอบคุณกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์สิไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดีเบิดสุผู้สุคน เมือก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อเด็กๆเด้อ โอ้ย